สวัสดีครับ เสี่ยบอย
ครับ
โอ้วันนี้ขยันแต่เช้าเลย โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลยครับ ตื่นเช้ามาล้างรถเลยครับ หน้ายังไม่ได้ล้างนะ
เย
ให้แต่รถ้ได้ล้างก่อน <laughs> คนรักรถครับนี่ครับ เห็นรถสกปรกเลยไม่ได้ครับ มันรกหูรกตาครับ แนวหน้าเจ้าของสกปรกไม่เป็นไร <laughs> แต่รถจะสกปรก อยู่ที่อะไรนะคลอง16ครับ วันนี้เราก็มารับตัว
มาเลยพี่
นู่นครับ เจ้าโคมัสุ PC 120 EO ครับ
มาเลยเหรอ
หมาอะไรบอย
มาแล้วเหรอ
หมาเนาะ
ได้ ปลาใหญ่ทั้งสองตัว
<coughs> ได้ปลาใหญ่2ตัวเลยครับวันนี้ มาครับโอ้โห เสี่ยบอยยก2รอบได้ปลาทั้งสองเลยครับ เฮ้ยยก3รอบสิรอบแรกปลาบู รอบแรกได้ปลาบูครับ ไม่เอาครับเราไม่เอา เราปล่อยปลาบูปล่อยแม่ปลาบูไป ก็เลยแม่ปลาบูก็เลยไปบอกปลาสวายให้มาเข้าแทนครับ2ตัวเลยทีนี้ ปลาสวายนี่เอาครับไม่รอด <laughs> โอ้เมื่อคืนนอนหลับดีครับหลับสบายครับขอบคุณไปทาง
โอ้พี่
พี่ศักดิ์สิทธิ์ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ
ผมจะได้ต้องได้มาลดแอร์
ว่ามันหนาวเหรอ
โอ้หนาวอ่ะ
หนาวตรงไหนวะพี่ไม่เห็นหนาวเลย
ที่แรกแอร์มันโอ้แอร์มัน22อ่ะผม
บอ
22ไว้อ่ะ
อ๋อ ตอนแรกนะ
อ่า
ตอนเช้ามาพี่ตื่นมาเอ๊ะทำไมเหมือนไม่ค่อยเย็นเนาะ เองลดไปเหลือเท่าไหร่
ลดเหลือ26
โอ้สมพอเลยไหม
โอ้ที่แรกผมตื่นมาที่แรกตอนตี 3อะหมอกเต็มเลยพี่
นอนแม่งไม่มีผ้าห่มเลย
ผ้าห่มก็ไม่มีอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ห่มผ้าเลยครับเมื่อคืนพอดีเลย มีห้องแอร์ให้นอนสบายครับ ใครสนใจก็ลองมาดูรถได้นะครับเก่านอกนะครับเก่าญี่ปุ่นอยู่ที่ คลอง16ครับเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าร้านครับ <coughs> เสี่ยบอยครับขยัน โอ้ นี่ก็ เป็นหน้าร้านครับ วันนี้เราจะพาคันนี้นะครับไปส่งอยู่ที่ลพบุรีนะครับ สวยมากครับคันนี้สดมากเก่านอกนะครับ เก่านอกแท้ครับนำเข้าโดย พี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับรถเล็กก็มีครับพวกรถเล็ก คันใหญ่ก็มีครับตัวนี้200ครับ SK 200 Mark 5 Super ครับ ตัวนี้ นี่ครับใครสนใจรถ แมคโครนะครับเก่านอกนำเข้าจากญี่ปุ่นก็ โทรสอบถามพี่ศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะครับเบอร์โทรนี้เลยครับนี่ครับ 0933919565 นะครับ ศักดิ์สิทธิ์ทรานส์ฟอร์เมอร์ คันนี้สวยครับ คันนี้ นี่ครับ ยังไม่รู้ราคาครับ เดี๋ยวต้องถามราคาดูก่อน เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านครับ ก็ร้านแกก็ คือก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ ร้านเล็กๆครับ รถก็ฝั่งนู้นก็เก่านอกครับ เป็นเก่านอก แกจะนำเข้าเองครับ โดยราคาอยู่ที่นี่แกไม่ได้ขายแพงนะครับ ราคาแบบขายแบบพี่น้องพี่น้องเลยนะครับ ราคาพี่น้องนะครับ ไม่ได้ขายแพงเอาอะไรมากมายครับ งานเก็บสีเก็บอะไรให้เรียบร้อยครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ อยากให้เก็บสีก็เก็บให้ครับ แบบนี้สวยงามเลยครับเนี่ย ดู หรือว่าอยากเอาไปแบบเดิมๆสีเดิมก็ได้นะครับ นี่ครับ <coughs> สำหรับใครที่สนใจรถแมคโครเก่านอกนำเข้า ก็โทรมาคุยกับเกได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมได้ถ่ายไว้ให้ ก็สมมุติว่าเราอยากได้เอ้ยรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้นะ พี่พอจะหาให้ได้ไหมลองโทรมาปรึกษาโทรมาคุยกับพี่ศักดิ์สิทธิ์ดูนะครับ ผมอยากได้ฮิตาชิ 5G เนี่ยสภาพนี้พี่หาได้ไหมถ้าหาได้ก็ตกลงว่าหาได้ก็มัดจำไว้ครับฝั่งมัดจำแล้วก็รอนำเข้าครับ รอรถเดินทางมาจากญี่ปุ่นนะครับ ขนส่งมาครับ ส่วนมากพี่ศักดิ์สิทธิ์เกจะเอารถเข้ามานะ เกเป็นคนที่มองรถแบบ เกเป็นคนที่มีความรู้เรื่องรถแมคโครอ่ะ เกจะเน้นเอาคันที่แบบสภาพสดๆมานะครับ คือสภาพสดเลยนะที่เกเอามา ดูอย่างคันนี้ครับ ดูกระบอกเอ้ยดูสายไฮดรอลิกครับ มีผ้าหุ้มครับ ตัวนี้ผ้าหุ้มนี้จะมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ นี่คือรถนำเข้าครับ ใช้จนลืมอะครับ <coughs> สภาพนี้ใช้จนลืม ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ 4,000 ชั่วโมงหรือเปล่า ถือว่าน้อยมากเลยนะ 4,000 ชั่วโมงเนี่ย ตัวนี้ก็ดามอันนี้ให้ครับ นี่ ดามตรงนี้ให้ เพื่อความแข็งแรงครับ นี่แจ๋ว ถ้าไม่ดามบางคันก็มันก็จะมีงอนะ เนี่ยประมาณนี้แหละอันนี้งอประมาณนี้ เวลางัดของแข็งๆครับบูมอาร์มสวยพุ่งกีสวยครับ แต่เอกลักษณ์ของโคมัสุปุ้งกีเขาจะเล็กไปหน่อยนะครับ ปุ้งกีค่อนข้างจะเล็กไปหน่อย <coughs> เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมอีก <coughs> คลิปหนึ่งนะ อันนี้ดูคร่าวๆไปก่อน นี่ดูคร่าวๆไปก่อนครับ ถือว่าสวยสดงดงามไปเลย คันนี้ใครที่จำได้ คันนี้ที่พี่เก่งเคยมาลองนะครับ <coughs> ถ้าใครจำได้ก็ ถ้าใครเคยดูคลิปเมื่อเดือนที่แล้วหรือเปล่าที่ผมมาเนี่ย ไหนก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวให้ดูภายในนิดหน่อยนะ ภายในสวยครับคันนี้ ดูครับ สวยนะ นี่ สวยมาก เดิมๆครับ ดู กิ๊กเลยอะ กิ๊กๆเลยครับ ดูครับ สะอาดสะอ้านมากครับ นี่ โอ้โห <coughs> ตัวนี้น่าจะมีตัวสับ control นะ ถ้าจำไม่ผิดครับ น่าจะมี มีจริงๆด้วยครับ นี่ครับ มีตัวสับ control ให้ด้วยนะครับ แจ๋วเลย อยากขับโคมาสุ อยากขับโกเบ สับตรงนี้ได้เลยนะครับ โอ้โห สภาพนี่ถือว่าสุดจัดไปเลย ดู สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวมาชมกันในคลิปหน้าแล้วกันครับ จะรีวิวให้ดูให้เต็มตาเลย แล้วก็คันนี้ด้วยครับ เนี่ย คันนี้เดี๋ยวจะขับลองมาข้างนอกแล้วจะลองระบบดูครับ SK 200 Mark 5 Super เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านมากครับ ใกล้เสร็จหรือยัง เสี่ยบอยครับ ล้างรถ รถเขาขับนี่ต้องสะอาดครับ น้ำเติมน้ำยัง
เติมแล้วครับ
หมดเยอะไหม
หมด
ขวดหนึ่งเลย ฮะ เต็มเลยเหรอ
ครับ
เต็มไหม
เต็ม
อย่า หมดหน่อยเถอะวะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม